ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
ทอง ช่างงดงามจริงๆแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่งดงามกว่า ก็คือแม่นางนั่นเอง ข้าไม่ชอบที่ท่านพูดแบบนี้ ท่านต้องการอะไรกันแน่ เจ้าชื่ออะไรนะ ข้าชื่อเอื้อยท่านมีอะไรหรือถึงได้บอกคนของท่านให้ออกไปแล้วมาคุยกับข้าตามลำพัง ข้า มีความสนใจในต้นโพเงินโพทองของเจ้า เจ้าจะขายสักเท่าไหร่บอกข้ามาเลยถ้ามันเป็นของเจ้าจริงๆแล้วก็ ข้าน่ะทุ่มไม่อั้น ไม่ ท่านออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่าจะทุ่มเงินทองให้ข้าสักเท่าไหร่ข้าก็ไม่เอาทั้งนั้น นี่เป็นแม่ของข้า เจ้าพูดจริงหรือ คนที่ไหนจะมีแม่เป็นต้นโพเงินโพทอง ท่านไม่เชื่อก็เรื่องของท่าน แม่จ๋า แม่ แม่อย่าให้ใครมาเอาตัวแม่ไปนะจ๊ะแม่ เอาล่ะ ข้าจะลองเชื่อเจ้าสักครั้งหนึ่งแม่นางเอื้อย ข้าจะเอาต้นโพเงินโพทองไปปลูกที่บ้านของข้า และ เจ้า จะไปอยู่กับข้าด้วยหรือไม่ อะไรนะคะ ท่านจะให้ข้าไปอยู่กับท่าน จะบ้าหรือไงใครจะไปง่ายๆข้าชอบเจ้ามากตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ข้าจะไปสู่ขอเจ้ากับแม่เจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร ท่านบ้าไปแล้วไม่ข้าไม่แต่งงานกับคนที่เพิ่งรู้จักหรอก บ้าที่สุดเลยข้าจะกลับบ้าน อ๋ออะไรกัน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีผู้หญิงที่ไหนกล้าปฏิเสธท้าวพรหมทัตอย่างข้าเลย เห็นจะไม่ได้การแล้วต้องรีบไปสู่ขอนางเพื่อที่จะเอาต้นโพเงินโพทองนี้ไปอยู่ที่พระราชวัง ว่ายังไงนะ ท่านนะหรือจะมาสู่ขอนางเอื้อย ใช่จ้ะ ข้ามาเจรจาทาบทามเอาไว้ก่อนถ้าพวกท่านตกลงพรุ่งนี้ขบวนขันหมากจะเร่งแห่เข้ามา พร้อมเงินค่าสินสอดตามแต่ที่พวกท่านจะเรียกร้อง ไม่ได้ข้าไม่ยกให้หรอกอะไรกันลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้จะให้ข้ายกลูกสาวให้ง่ายๆได้ยังไง นั่นน่ะสิจ๊ะพี่ถ้าเกิดยกนางเอื้อยให้ไปแล้วแล้วใครจะทำงานบ้านหุงหาอาหารให้เรากินล่ะจ๊ะพี่ ใช่ใช่ พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพวกท่านน่ะจะคุ้มแสนคุ้มเสียอีกนะถ้าหากยอมยกลูกสาวให้กับทางเราข้าน่ะจะเอาเงินทองมาให้พวกท่านตามแต่ที่พวกท่านเรียกเลยล่ะ ท่านน่ะจะเอาเงินจำนวนนี้ไปจ้างค่าทาสค่าไทยที่ไหนมาก็ได้ไม่ใช่หรือ เอ๊ะ พี่ทอง ฉันว่ามันก็น่าสนใจดีนะพี่แต่ดูท่าแล้วอ่ะแต่งตัวปอนๆแบบเนี้ยมันจะมีเงินหรือพี่ เอาละน้องคณิตถีพี่จะลองเรียกค่าสินสอดแพงๆดูก็แล้วกันนะ มันจะได้ไม่มีปัญญามาขอนางเอื้อยจากเรา ว่ายังไงล่ะท่านตกลงหรือไม่ ก็ได้ ถ้าเจ้าหาเงินมาให้ข้า20 ชั่งพร้อมทองคำ หีบหนึ่ง ถ้าไม่ได้อย่างนี้แล้วก็อย่าหวังว่าข้าจะยกนางเอื้อยให้เลย เอาล่ะ พรุ่งนี้ขบวนขันหมากจะมาที่นี่พวกท่านเตรียมตัวรับได้เลย อุ๊ยพี่มันบอกว่ามันจะเอาขบวนขันหมากมาจริงๆด้วยอะ โอ้ยน้องคณิตถีอย่าไปเชื่อน้ำยามันเลยแต่งตัวปอนๆโมโซอย่างนั้นนะหรือจะเอาทองคำหีบหนึ่งกับเงิน20 ชั่งมาได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกไปเถอะไปเถอะมานวดหลังไอพี่หน่อยปวดเมื่อยจะแย่อยู่แล้ว จ้าจ้าจ้าพี่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะถ้ามาขอลูกเอื้อยก็ว่าไปอย่างนี่ไหมพี่ จ้า
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า